เดือดไวตีนั่นซายอยากครับผมปามิงลิสามสองเฟสเดือดตามกว่านี้บรานเวเจอร์มาขาดครึ่งเลยฮะ ปั๊มปีครับผม วิ่งหนีรอได้โทวลอดเจอแบทเทิลฮังเกอร์ครับ เดือดไว้เอาเครื่องขวาน อีกระรอก แบทเทิลฮังเกอร์นี่เพิ่มมูสปีดแอคด้วยฮะบอลที่ลุนไปก่อนตายแล้วกันอ้าวเกือบไม่ได้เก็บครับผม บทเข้าย้ำๆซ้ำอันตีสับไปครับแตกหรือเปล่า โนวันนี่ไงดีใครจะอยู่ใครไปเจอเดดเพาจากนั่นนิชาครับไม่ตายครับผมนิชา
Has been killed.
มียับซอมาช่วยพอดี หักวอร์ดทิ้งไปครับผม เดดเพาเปิดมาครับยิงสเปลบทไปที่ด้านนิชาผม โดนซัดไปนิดหน่อยเฟดโบชีปินไม่ได้บราเดอร์เจอกับนิชาสะดุ้งเลยฮะเดดเพามาอีกครั้งสเปราล็อกที่มาทัมแมน เข้ามาไล่บีบถึงได้ของโนวันเควียงขวานไม่โดนครับบัตตูม ตบมาติดเอ็นสแนร์ ตบรูตบรู จับยกมาใกล้ๆสเปราล็อกไว้พยายามจะหนีหนีไม่พ้นครับโนวันตายฮะแต่ก็ฆ่าเคอเรียกันมาได้ครับ
Has been killed.
มันจะวาร์ปอินลงมาต่ออีกครับทางด้านโนวัน ดาวเดอร์ซันอัดลงไปครับแล้วก็มีลิงก์ระเบิดย้ำต่อไม่มีอันติครับอาบาดอนเลเวลห้าอยู่ฮะ วิ่งขวานมาแบทเทิลนังเกอร์ครับเดดเผาเปิดไป ส่งเฟสครับอัดหน้ามาต่อสับมาเน้นๆครับผมที่ด้านของฝั่งเลโซครับเรียบร้อยไปฮะมาทัมแมนก็ตายฮะ นิกสเวลบทเข้ามาที่ปั๊ปเป้ผมไซเลนไว้ก่อนเปียแฟนทอมเอเปรสชิงไปฮะ โซเฟดบายผมว้ามีลงมาครับโนวันสเปราล็อกไว้ยิงแน่ๆครับ ทางด้านปั๊ปปี้ตายมาทำแมนวาร์ปลงมาเวียงหนืดไว้ที่นั่นซายัก ยิงยิวเลือดมาต้องตามผมลิงก์ดาเมจ นิชาไงตามต่อหรือเปล่าเปลี่ยนเป้าหมายไปที่สโลไหม เดสฮอเปิดมายิงแปะย้ำกันไว้ดาวเดือดซันยันลงต่อมีลิงก์ดาเมจมาอีกแล้วรอบผมเบรดไฟเข้าไปครับดาเมจเจเนเรตมหาศาลแล้วก็เรียบร้อยฮะนิชาตายสเปราล็อกไว้ดับเบิลดาเมจครับนิชา เลสคอเปิดไว้ต่ออีกทีบอดี้บล็อก จะบอดี้บล็อกนิชาไปเบรดไฟยัดมาต่อเดดเพาเปิดมานิชาโคลิมยัดลงต่อไปผมอัดเต็มครับใส่นิชาผมรัวๆนิชาบอกว่าเจอชุดใหญ่จริงชุดใหญ่จัดเต็มนิชาไม่ได้สับแตกครับแตกไปก่อน ฝั่งด้านรูบิกครับผมก๊อปปี้เป็นเพนบอลสลับสกิลได้เร็วครับสโลว์ฮะ ลิงก์เดเบสสวนไปสเปราถึงจับเราไว้เคลียร์นั่นคลิปก่อนที โกเลมของแทงไปแล้วก็ตีทาวเวอร์ครับรอบนี้มาดีครับเบอร์นัทโบเซตอัพคอมโบ เฟดโบฉีดเคลียร์ไป แบทเทิลเกอร์ย้ำต่อสเปราถึงจับล็อกไว้ ไล่นั้นไซผมบัฟโลไปแล้วถอยจุกลงอีกทีมีเฟดบูท อิกสเวลเกือบไว้ผมใส่ครับหนีไม่พ้นหรือเปล่าอิกสเวลระเบิดมา อันตีเด้งไปก่อนครับ วิ่งผ่านไปครับดาก็ไหนดาก็เดินซัดยัดลงอีกทีครับใส่ไม่รอดนะ
Own it!
กลิมสโตก็จะขึ้นเป็นสิทธิ์เวสเซลครับไม่ไอฮิวฮะเอาไว้เผาใส่ด้านเนโคโพส ดาวก็ไหนเงินเยอะมากครับมาเป็นด้านโอของ นี่ครับเฮเวนฮาร์เบิร์แล้วส่งก็เฟดปาหนึ่งไว้บัสคอหนึ่งมาต่อที่ตัวของอับดอนอับดอนอันตีเด้งไปสปาร์จบเราไว้แล้วก็อิสราเอลระเบิดทันเปล่าระเบิดไม่ทันผมใส่วาร์ปกลับไปได้อีกครั้ง เบอร์เซอร์คอเปิดมาไปที่ไลฟ์ผ่านครับผมแล้วโกเลมยัดลงต่อไปวิววิบขึงมาต่ออีกรอบผมกดฮิวครับฮิวขึ้นหรือเปล่าเองนั่นเนโคโพสเนโคโพสครับผมเปิดโกชลาวไปแล้วถอยโซปลายจับขึงกันไว้ต่ออีกรอบผมเข้าได้เปล่าก๊อปปี้โซปลายขึงขึ้นเหมือนกันครับรูบิกดับเบิลเฟดโบไปแล้วสโลตายผมแล้วอันติสับมาต่อเต็มเต็มหัวแน่โนวันครับได้ทะลวงนรกฮะนรกถามหาทางด้านซ้ายอย่างครับผมหลบข้างป่าไปแล้วก็วาร์ปกลับฮะส่วนทางด้านไอเอลวาร์ปกลับด้วยเช่นกัน วางด้านโนของอัพพีเวลไว้ก่อนฮะ อีลิมิเนตเวฟไปเบอร์เซอร์คอคอมาสามจับยกหนึ่งไว้ก่อนทีครับผมลิงก์ดาเมจมาเต็ม ทางด้านตัววอลล็อกไม่มีโกเลยผมแล้วยิวฟื้นมาครับผมพลิกสถานการณ์ Secret ถอยถอยเข้าเข้าออกครับผมจับได้เข้าโรชาหรือเปล่าหักบอลทิ้งไปว่าเทควิชั่นกลับมาครับผมไอเอลสเปราและเนเจอร์คลอครับจังหวะนี้ อันตีวิววิปคูดาวครับผมส่วนวอลล็อกโกเลมหกสิบวิครับอีกนาน รีโหลดโซปลายผมยับซอครับ ดาวก็ไหนเข้ามาลึกเกินโดนจับยกมาเทเลกนิซิสผม ทางฝั่งยับซอเข้าไปโซปลายขึงไว้ดับเบิลชีหรือเปล่าไอ้บัตเทิลทรานมาเคาะยับเลยผมละลายครับเลโซก๊อปปี้สกิลมาต่อเป็นนั่นสเปราผมสเปราคู่ฮะโอ้โหยับซอยังไงดีไปที่ไลฟ์ผ่านครับผมโนวันหลุดออกขอบล่างสเปราตัวเองไว้ผมไล่ล่ามาต่อคอยับผมโนวันตายแล้วฟังฝั่งซ้ายผมสับเทือนซ้ายอย่างเรียบร้อยไปฮะแตกสี่ครับเบอร์นันโปร เปิดมาต่อครับทางด้านตัวของเปรตเมลสับยับเปิดเซอร์คอมามาดแมนโดนสับเคลียร์หรือเปล่ามีไซซ้อนวิ่งครับมาดแมนได้โล่มาแล้วก็หนืดไว้ต่ออีกทีครับอาร์พีเวลไว้ในไฮกราวด์โอโซโลตามต่อไม่ได้ครับ Secret มาพยายามจะตามครับถึงด้านซ้าย แล้วตอนนี้ยิงอัดเข้าไปที่เลโซครับผมว้ามีลงมาครับโนวันอันติมีอยู่หรือเปล่าไม่มีอันติด้วยครับผมใส่บูแหลกไปหน่อยแล้วโกเลมยัดลงต่อครับแตกคู่หรือเปล่าไอ้ใส่ครับแหกหนึ่งครับผมแล้วโกเลมเขียวก็ปี้มายับซอรออยู่เลยผมจิ้มจากวงนอกครับยับซอคนเดิมทางด้านตัวของมาทแมนมีครับแบทเทิลทรานผมโซปลายจับขึงไว้แบทเทิลทรานมาต่อผมสับยับสับยับจับเต็มที่ซาไปต่อเดินติดเดินติดตัวอันติสับเลือดแอคแตกไปผมแล้วมาทแมนเดินไล่หาคนฆ่าผมฆ่าใครดีฆ่าโซโล่ดีกว่าวาร์ปหนีไปครับดราก้อนไนท์ไอเอลลีสับยับผมโซโล่ใต้ครับเรียบร้อยไปเคลียร์โกเรมไปด้วยอีกหนึ่งตัวครับได้เงินมาหนึ่งร้อยครับใส่ ล่างนี้ครับ สายอยากครับผมเจอแล้วมาทำว่าแมนเคาะหัวแตกครับ ไซเลนไว้ไม่สนเคาะหัวแตกแล้วฮะใส่นั่นแบชเชอร์มันนั่นเองครับแบชลอด เบอร์เซอร์คอเปิดมาจังหวะนี้ครับ ดึงใส่ได้เน้นที่ด้านยับซอผมตัวปัญหามาใส่หนักก่อนนะ สโลมีโกเลมนะครับผม ไหลเข้ามาครับ ไอ แอล แล้วก็เลโซ จัดการลูบิกได้นี่ทางสะดวกครับตี tower ย้ำมาต่อ Illuminate Wave ไปด้านนี้รอโดดคอครับ X ดันด้านล่างไปเรื่อยๆฮะโนวัน ไอเทมของ โคโต้ผมอยู่เซปเตอร์ครับทางฝั่งอับดอนก็โซลเคส ไหลมาจ่อแผลล่างย้ำแผลเดิมฮะเจอกันระหว่างทางผมสปาร์ที่จับล็อกไว้ยิงใส่ปั๊ปปี้ผมโปรยด้านมาผมไม่หนีฮะเกรมเมอร์เคปปั๊ปปี้ตายผมเพิ่งซื้อไอเทมออินไปเหรอ ทางด้านยูเซปเตอร์ผมแต่เงินยังเหลือๆอยู่ครับซื้อเกิดมาต่อฮะ แต่ยิงด้านบาร์อะไรกันไปครับมาทำแมนนะมาดูซื้อเกิดกันหน่อยครับ เบมสตอกวอลล็อกแล้วก็แอ็กซื้อเกิดได้ฮะ วอลล็อกมีอันติครับผมโกเลม เฮลติกออฟเฟลิง ได้บาแรกด้านล่างมาง่ายๆครับแล้วก็ถอยนะฮะ Secret เบอร์เซอร์คอดึงไว้ครับ ไปดึงทางด้านเนโคครับผมเมื่อไหร่ดีสเปาครับล็อกคู่กันไปครับได้แหลกต่อเนี่ยครับผม Copy สกิลมาผมเป็นอะไรเลยเป็นด้านของอาร์พีเวลสลับสกิลได้ทันครับโดนทางด้านโนวันกวนครับผมบีกบียิงยับยับซอตายครับยับซอซึ่งเกิดมาเบอร์เซอร์คอดึงไว้มาทำแมนครับผมมีดูดเลือดใหญ่ครับแล้วบัตรทานมากวาดยับเลยครับต่อยยับไปสเปลาล็อกทางด้านของมาทำแมนไว้ครับมีตีไกลผมตีข้ามมาเรื่อยๆครับผมมีวิชั่นแล้วตอนนี้ไล่ไปต่อที่ใครดี ไอ แอล ถอยไปก่อนครับซินเวอร์เอ็ดครับผมตีเคลียร์โกเลมทิ้งฮะ ทางด้านซ้ายสับยับสับยับไปฮะ Secret ลุยต่อหรือเปล่าหรือว่าถอยฮะ เหมือนจะลุยต่อครับมาทำแมนครับค้ำยัน ดันต่อเนื่อง เรดไฟมามาทำแมนฮะ สับถึงด้านโกเลมย้ำย้ำ นี่สเปราถึงจับล็อกไว้ผมสับ tower ไปฮะ สับ tower tower แตกพ่ายครับผมอัพพีเวลเปิดมาเปิดซื้อคอสองครับผมจับยกเทเลกันซิสไว้เดเบตเมลสอนย้ำอยู่ครับอันตีซับมาเต็มที่หัวแอคครับผมแอคเจอไป หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีครับนอนยาวครับทางด้านของฝั่งเลโซไดแบ็กด้วยฮะเต็มแม็กจริงๆ Xel ระเบิดมาไม่โดนใครโยกหลบครับนิชานิชาดืดจัดครับผมด้วยโกชราวเปิดโกชราวผมใส่รัวๆรีมานาโกชราวรีมานาโกชราวต่อเนี่ยผมเดินไม่ออกครับ ไอ แอล ตายผม damage มาอย่างจัดครับนิชาแล้วมาทำแมนผมสับยับยับจับโยกมาเทเลกันซิสผมทางด้านของโนวันตายครับผมเรียบร้อยไป ไม่มี buyback ครับผมสามตัวเลยครับตัวของเวิร์ดโปจะเซ จี จี หรือเปล่า จี จี ครับผมโนวันครับเกมที่สองครับ Secret ชนะไปอีกแล้วครับ สองศูนย์ พูนสวัสดิ์ ไม่มีเกมสามครับสำหรับคู่นี้ Secret เล่นละเอียดครับผมแล้วก็จัดหนักวัตโปรแตกพ่ายไปอีกหนึ่งเกม สิบเก้าต่อสิบสามผมสามสิบห้านาทีครับช่วยอะไรวะเนี่ย